สวัสดีค่ะ การสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวางจากทางภาครัฐ ภาควิชาการ รวมทั้งผู้นำศาสนาและภาคประชาสังคม จะทำให้ทิศทางของการพัฒนายังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นกรอบแนวทำงานหลักในการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งครอบคลุมทั้งมิติงานด้านการพัฒนา และมิติงานด้านความมั่นคง โดยนำ7ยุทธศาสตร์แห่งการพัฒนามาใช้
หน้าที่ของสวตคือต้องทำงานร่วมกับกนภาค 4ส่วนหน้า ร่วมกับจังหวัด5จังหวัดครับก็คือปัตตานียะลานครสงขลาและสตูลต้องทำแผนร่วมกันขณะนี้สวตนั้นต้องมีการร่วมงานกับอย่างใกล้ชิดกับกนภาค 4โดยเฉพาะยิ่งคือยุทธศาสตร์ต้องทำร่วมกัน ทั้งหมด7ยุทธศาสตร์ครับตั้งแต่เรื่องการรักษาความปลอดภัยการทำพื้นที่เอื้ออำนวยต่อการพูดคุยเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตเรื่องการเรียนการศึกษาครอบคลุมทุกอย่าง เราต้องบริการงานทุกอย่างทุกกระทรวงบกรมที่ลงพื้นที่เราตรงนี้เพื่อผลักดัน ให้สามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเกิดมาได้ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี
การขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติต้องมีความเป็นเอกภาพและมีส่วนร่วมในลักษณะของการบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน สวัสดีค่ะ